รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก เก้า สอง
ถูกกินอีกแล้ว
ขอตรงๆงวดเนี่ยหลวงพ่อครับสามห้าเก้า สามห้าเก้า สามห้าแปด อะไรมันก็แก๊กเท่านี้เลขเลื่อนหมด
คุณอาจจะเฉียดรางวัล
ไม่ซักสักหน่อยหรือ เออของใหม่แล้วสิ
ก็อยากใส่แล้วอ่ะยาย ไปเรียนก่อนนะ
หวัดดีกันยัง
อุ้ยลืม สวัสดีค่ะ
แต่คุณทำให้เด็กอีกหลายคนใกล้จุดหมาย
รีบไปไหน
เลขที่ออกเก้า สอง
เซ็ง
ประจำ
ฝันเห็นไก่ ไก่มีสองขา มันต้องเก้าสองอ่ะ นี่ไม่ใช่เก้าหนึ่ง
คุณอาจจะตีความฝันผิด แต่ทำให้ความฝันของคนอีกหลายคนเป็นจริง
ครูคะ ฝนรั่วค่ะ ครูคะ ฝนรั่วค่ะ
เย้รวยแล้วเว้ย
โอ้ย ดีใจยังถูกรางวัลที่หนึ่ง
คุณอาจจะถูกรางวัลเล็กๆ
เฮ้ยลงสนามก่อนดิ
สนามไม่ว่ะไม่กล้าลงอ่ะ
ใครไม่ลงข้าลงนั้นนะเว้ย
แต่มันเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของคนอีกหลายคน
อ่ะ แน่ ถูกลอตเตอรี่มาละจ้ะพี่
ทำงวดหน้าถูกอีกเลี้ยงหมูกระทะเลยอดข้าวรอเลยจ้า จะรวยฉันจะรวย
คุณไม่ได้แบ่งปันแค่คนใกล้ตัว แต่ยังให้คนที่ห่างไกลอีกด้วย
โถแม่ก็
ยังโกรธอยู่อย่ายุ่ง
รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก
พ่อ พ่อ พ่อ
ชีวิตคุณเปลี่ยน
แม่แม่หนูได้ทุน
อะไรนะ คุยตรงนี้
หนูได้ทุนแล้ว
ไหนมาดูสิ
แต่ก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคนอื่นอีกด้วย
โตขึ้นหนูจะช่วยให้แม่สบายนะ
อยากไปบอลโลกว่ะ
ไปด้วยดิ
ไปดิใครห้ามอ่ะ เหมือนฝันเลยอะ
ตื่นครูครับมันแกล้งผม
คุณคือผู้ให้
สวัสดีครับ
ทุกการให้ ให้คุณค่าที่ยั่งยืน